มาพบกับเจ้าหน้าที่กายภาพที่โรงพยาบาล บางระจันนะครับ คุณหมอช่วยแนะนำประชาชนที่จะมากายภาพบำบัดต้องเตรียมความพร้อมยังไงกับตัวเองบ้าง
การทำกายภาพบำบัดนะคะ ก็จะ เป็นการ รักษาฟื้นฟูในส่วนคนไข้ที่เราจะเน้นในส่วนของผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้พิการนะคะ ในการเตรียมความพร้อมก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือเหมือนกับการเรามารักษาทั่วไปใช่ค่ะ แต่ในส่วนของการรักษา การใช้เครื่องมือทางด้านกายภาพบำบัดต่างๆนะคะ ใช่คนไข้ก็จะต้อง ให้ความร่วมมือใช่ค่ะ การทำกายภาพบำบัดก็จะไม่มีอะไรมาก ก็ขึ้นอยู่กับพยาธิสภาพของคนไข้ที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือการทำกายภาพก็ขึ้นอยู่กับ รอยโรคที่เป็นว่ารุนแรงมากน้อยเพียงใด ระยะเวลาในการทำก็จะอยู่ที่ 20-1 ชั่วโมงต่อรายค่ะ
แล้วต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมเกี่ยวกับมารักษา
ถ้าเป็นคนไข้ผู้สูงอายุก็จะใช้สิทธิ์ ประกันสุขภาพถ้วนหน้าได้เลยค่ะ ใช่ก็จะไม่มีค่าใช้จ่าย ใช่ค่ะ ในกรณีที่เป็นผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการทางโรงพยาบาลก็จะให้บริการเต็มที่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ